ดูดิ แสงสวยมากคือแบบเสื้อแบบออร่าออร่าจับอ่ะโอ้โห นี่ครับ อ่าใครจะไปเล่น FiveM นะบอกเลยว่า ลื่นหัวแตกนะครับ สามารถ stream สองช่องทางได้อีกด้วย นี่เฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ ของจริงป่ะนี่โอ้ย อ่ะเราก็มาทดสอบ FiveM กันก่อนส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับกับสเปค ไอ ห้า เจ็ดสิบเอ็ด การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ เลย นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดู setting กันนะผมปรับ Full เอช ดี นะครับกราฟิกก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะปรับเงาเป็น Very High ด้วยอ่ะนี่ ครับปรับ Very High ผสม High นะผมแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น Very High นะครับอันนี้ตอนนี้ผมมี story อยู่นะทุกคน ออกไปไหน ไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวขออยู่แถวนี้ก่อนนะอ่ะตอนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมนะครับอยู่ข้างนอกนะ สอดแนมก่อนมีใครอยู่ไหมเฮ้ยผมเห็นผมจะโดนดักกระทืบนะครับอ่ะ นี่ครับ frame rate หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมอันนี้ที่ที่ไม่ค่อยมีคนที่ไม่ค่อยมี mod นะครับ นี่แต่ถ้ามีคนหรือว่ามี mod เนี่ยก็ลบออกไปเลยประมาณหกสิบเฟรมห้าสิบเฟรมนะครับคือเราลบออกไปได้เลย นะครับจะตกน่าจะอยู่ราวๆร้อยต้นๆหรือไม่ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม นะครับการ์ดจอทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแรมเครื่องอยู่ประมาณสิบห้ากิกอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยมีคนนะเดี๋ยววิ่ง วิ่งออกมาข้างนอกได้อยู่นะครับนะ ตอนนี้ผมหาคนในแก๊งไม่เจอนะครับเดี๋ยวโดนลุมกระทืบนะ <laughs> อ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ นี่ครับเป็นไงลื่นๆนะผมใส่แฟชั่นสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ครับดอกกุหลาบใส่มา มินเนี่ยน หมวกปลาฉลาม ใส่ปลอกแขนด้วยนี่ปลอกแขนคือถ้าใส่ปลอกแขนนี่คือมี story นะครับนี่พอมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับ frame rate ก็เหลือประมาณร้อยเฟรมต้นๆนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีคนไม่ได้มีเอฟเฟกต์ก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสิบเฟรมเลยนะครับอันนี้คือถ้าแบบเราตีกันอะมี story คนเยอะๆน่าจะเหลือประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับทีนี้ถ้าแบบมันเหลือประมาณนั้นอะก็อาจจะปรับการตั้งค่าภายในเกมให้มันเป็นสัก high หรือว่า normal เพื่อความลื่นไหลหรืออาจจะปรับเงาเหลือเป็น normal ก็ได้ทุกอย่างอาจจะเป็น very high เหมือนเดิม นะครับอันเนี้ยอย่างตอนนี้ประมาณร้อยเฟรมต้นๆใช่ไหมครับเราปรับเงาแบบเป็น very high ถูกปะเออเราก็อาจจะปรับเงาเหลือสัก normal ก็ได้ frame rate มันจะได้พุ่งขึ้นมาหน่อย นี่ครับก็ดีดมามันร้อยยี่สิบเฟรมเลย นะครับนี่ แต่ดูรวมแล้วบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นไหลครับผม อ่ะเราวิ่งแอบๆแถวนี้ก่อนนะครับ นี่ เออตอนนี้มี story สามวันนะผมถ้าใครติดตาม adpok ก็เดี๋ยวมาเล่น story กันนะครับ เอา adpok มาปล่อยไก่นะ มาดูว่ามาดู adpok โดนลุมกระทืบนะครับ เฮ้ยเหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลยโอ้โหแบบดูดิ แสงสวยมากคือแบบเสื้อแบบออร่าออร่าจับอ่ะโอ้โห นี่ครับ อ่าใครจะไปเล่น FiveM นะบอกเลยว่า ลื่นหัวแตกนะครับ สามารถ stream สองช่องทางได้อีกด้วย นี่ ทะลงทะเลนะครับอ่าจริงๆผมมา test คอมแถวนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ <laughs> อยู่ไกลสายตาผู้คนหน่อยนะ นี่ร้อยหกสิบเฟรมเลย ครับนี่คือปรับเป็น very high นะ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะส่งเครื่องไม่ทันนะครับยังไงก็ ฝากไว้แล้วกันนะผมถ้าใครอยากได้สเปคประมาณนี้หรือว่าอยากจะอัพเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ก็ได้ครับเพิ่มประมาณพันกว่าบาทนะครับก็จะได้ความแรงเพิ่มมาอีกประมาณสัก frame rate อาจจะขึ้นประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เฟรมแล้วแต่เกมนะครับแต่รวมๆแล้วถ้าใครมีงบอะเออสามารถเพิ่มงบได้ประมาณ สองพัน อ่ะนะครับก็แนะนำไป ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง เลยนะผมคุ้มกว่าในระยะยาว นะครับ อ่ะแล้วก็มาเล่นกับ พับจี นะครับรู้สึกว่าจะเป็นด่านใหม่นะ โอ้สวยมาก ด่านใหม่ การปรับค่าตอนนี้นะครับปรับเป็น very low ด่านเล็กมากเลยถ้าด่านใหญ่อาจจะ frame rate พุ่งมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ฟุ๊บ โอ้ยมีคนลงข้างหลังด้วยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายเลยมันจะไม่ได้ test คอมกัน อ่ะตรงนี้ก็มีทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มาดู setting กันก่อนเลยครับ very low อ่ะ นี่ครับ setting very low ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม นะครับหนึ่งร้อยหกสิบด้วยแตะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเฟรมนะครับ มาดู ultra กันบ้างครับผม ปรับ ultra ร้อยเฟรม อ่ะพอวิ่งเคลื่อนที่ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเฟรมแต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้สบายครับผมปรับสุดได้เลย ถ้าใครอยากได้ frame rate เยอะกว่านี้ก็ปรับการตั้งค่า ตามใจชอบได้เฮ้ยรู้สึกว่า เฮ้ยมีใต้อุโมงค์ด้วย นะครับมาใน อาคารนะครับ อ๋อมันเน้นแบบเน้นใต้อาคารเราด่านนี้โอ้โหเขาเข้ามาตรงนี้นะครับ frame rate เหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม โหปืนมีให้เลือกเยอะจัด ปรับสุดนะครับ พับจี ภาพสวยมากๆเลย ตอนนี้ที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นี่หว่า ลื่นไหลทุกการตั้งค่าครับทุกคน โหรถนึกว่าดินน้ำมัน เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ ลวกไหมไม่ลวก เอาละพับจี ประมาณนี้เลยโอ้โหภาพโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ อ่ะ บอกเลยว่าสเปคนี้เล่นได้แทบทุกเกมนะครับปรับ high ปรับสุดได้ในหลายๆเกมเลยหรือว่าจะเอาไป stream หนึ่งช่องทางสองช่องทางได้สบายๆเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะอยากได้สเปคประมาณไหนอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมอะไรปรับลดอะไรได้หมดเลยนะครับผมของใหม่ทุกชิ้นนะครับ ประกันสามปีเสียเปลี่ยนใหม่ภายในสิบสี่วันมีบริการหลังการขายทีมงานไอที support คอยช่วยเหลือแก้ปัญหาเมื่อลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับมีเก็บเงินปลายทาง รับบัตรเครดิตนะครับ โอ้โหดูดูดูสีกระสุนดิ โอ้ดิ เห็นวิถีกระสุนด้วยอ่ะ ดูดิฟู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 โอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ ของจริงป่ะนี่โอ้ย เฮ้ยมันยิง missile ด้วยเหรอ เฮ้ยมันมีรถถังแบบไล่ยิงเฉยๆก็มีว่ะโอเคครับผม